บทที่ห้าสิบแปด ผีการพนัน คนทั้งสามพาท่านพระครูกับนายสมชายเดินตัดท้องทุ่งอันเป็นทางลัดไปสู่บ้านของนางเช้า เพราะหากเดินไปตามถนนลูกรังจะต้องใช้เวลามากกว่าถึงสองเท่า ขณะเดินลัดเลาะไปตามคันนาท่านพระครูก็แผ่เมตตาให้สิงสาราสัตว์ จำพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอ เพื่อให้สัตว์เหล่านั้นอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน และเพื่อให้คฤหัสถ์สี่คนกับนักบวชอีกหนึ่งรูปที่กำลังเดินอยู่ภายใต้แสงสลัวของพระจันทร์ครึ่งดวง ได้ปลอดภัยจากสัตว์เหล่านั้นด้วย เวลาผ่านไปประมาณสี่สิบนาทีก็ถึงบ้านของนางเช้า เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงหลังคามุงสังกะสี บนบ้านจุดตะเกียงเจ้าพายุสว่างไสว เสียงผู้หญิงด่าอย่างหยาบคายดังมาจากบนบ้าน นายสมชายได้ยินถึงกับขนลุก ขนาดฟังนางสาวส้มปล่อยด่ามาหยกหยกก็ยังรู้สึกว่าเสียงด่าที่กำลังได้ยินอยู่ขณะนี้หยาบคายกว่าหลายเท่า ทั้งไม่ก่อให้เกิดความรู้สึกนึกขำแต่ประการใด นายบ่ายนำท่านพระครูไปนั่งข้างๆภรรยาผู้ซึ่งนอนหลับหูหลับตาด่าอยู่บนเสื่อจันทบูรผืนใหม่ มีหมอนสีขาวหนุนที่ศีรษะ ลูกๆนั่งล้อมวงดู ด้วยไม่อาจจะช่วยอะไรได้ และทุกครั้งที่มารดาเป็นเช่นนี้พวกเขาก็จะนั่งเฝ้าดูกระทั่งผีมันออกไปเอง หากคราวนี้มันเข้านานกว่าทุกวัน และไม่มีทีท่าว่าจะออกไปง่ายๆบิดาจึงชวนเพื่อนบ้านแล้วพากันไปนิมนต์ท่านพระครูมาช่วยไล่ผี นี่แหละครับหลวงพ่อ ผีเข้าทีไรมันด่าลูกด่าผัวไม่พัก ไม่รู้ผีหาผีเหวที่ไหนมาเข้า นายบ่ายบอกท่านพระครูพร้อมด่าผีไปด้วย ได้ยินสามีพูดกับท่านพระครูคนถูกผีเข้าลืมตาขึ้นดูนิดนึง เป็นเวลาเดียวกับที่ท่านพระครูจ้องดูนางพอดี เสียงด่าหยุดชะงักลงประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วคนถูกผีเข้าก็หลับหูหลับตาด่าต่อไปอีก หากคราวนี้เสียงเบาลงกว่าเดิม ผีมันคงจะเกรงใจพระ นายสมชายคิด เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงให้สงสัยยิ่งนักว่าผีที่มาเข้านางเช้านั้นเป็นผีจริงหรือผีปลอมกันแน่ ท่านต้องใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบจึงได้รู้ว่าเป็นผีปลอม เห็นหนอรายงานว่า วันไหนเล่นไพ่เสียวันนั้นจะต้องถูกผีเข้าแล้วก็จะด่าลูกด่าผัวกระทั่งหลับไปเอง แต่ถ้าวันไหนเล่นได้วันนั้นผีไม่เข้า วันนี้เสียมากกว่าทุกวันผีก็เลยเข้าตั้งแต่หัวค่ำ แล้วก็ยังไม่ยอมออก จนในบ่ายผู้สามีต้องไปนิมนต์ท่านมาไล่ผี ช่วยหน่อยเถอะครับหลวงพ่อดูท่าทางมันจะด่ายันรุ่งแน่เลย ผมกับลูกเต้าคงไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน นายบ่ายพูดท่าทางน่าสงสาร ช่วยแน่โยมอาตมาช่วยแน่ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะไล่ให้ออกแทบไม่ทันเชียว คอยดูฝีมืออาตมาก็แล้วกัน ท่านพูดข่มขวัญผีปลอม ต้องทำน้ำมนต์หรือเปล่าครับผมจะได้ให้ลูกไปหาขันน้ำกับเทียน นายบ่ายถาม ไม่ต้องไม่ต้องผีรายนี้มันไม่กลัวน้ำมนต์ แล้วจะใช้อะไรล่ะครับ ท่านพระครูนั่งนึกอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบว่า ใช้ยาเดี๋ยวอาตมาจะปรุงยาให้ผีกินรับรองว่ากินปุ๊บออกปั๊บเลย ต้องใช้อะไรบ้างครับ ใช้พริกขี้หนูกับเกลือมีหรือเปล่าแห้งหรือสดครับหลวงพ่อ เอาสดๆดีกว่ามีไหมพริกขี้หนูน่ะ มีครับที่ต้นมีเยอะเดี๋ยวผมจะเอาไฟฉายลงไปเก็บมาให้ นายเย็นบุตรชายคนโตของนางเช้าตอบ ดีดีเอาที่แก่ๆนะยิ่งได้สีแดงยิ่งดีผีมันจะได้กลัวเอามาสักกำมือหนึ่งแล้วตำกับเกลือมาให้หลวงพ่อ ครับ ชายหนุ่มรับคำแล้วเดินไปหยิบไฟฉายในห้อง เขาจัดการตามที่ท่านสั่งด้วยการลงไปเก็บพริกมาหนึ่งกำมือแล้วนำไปโขลกกับเกลือที่ในครัว เสร็จแล้วจึงตักใส่ถ้วยนำมาให้ท่านพระครู ขอช้อนด้วย คราวนี้ลูกสาวคนรองเป็นคนไปหยิบมาให้ ได้อุปกรณ์ครบถ้วนแล้วเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงสั่งว่า เอาละ ช่วยกันจับผีไว้แล้วป้อนยาเข้าไปทางปาก กรอกลงไปให้หมดถ้วยเลย นายบ่ายและลูกๆทำตามที่ท่านสั่งแต่กว่าจะง้างปากผีให้อ้าได้ก็ต้องออกแรงกันพอสมควรเพราะผีดิ้นรนขัดขืนไม่ยอมให้กรอกยา เมื่อยาเข้าปากผีปลอมก็พ่นออกมาเพราะความแสบร้อน นายบ่ายและลูกๆต่างพากันหลบเป็นพัลวัน โอ้ยเผ็ดเผ็ดชิบหายเลยเสียงผีปลอมโอดครวญ ขอน้ำหน่อยน้ำหลวงพ่อไม่น่าทำฉันเลย นางเช้าตัดพ้อ ฉันน่ะใครผีหรือคน ท่านพระครูย้อนถามคนจ้าอีเช้าไงล่ะหลวงพ่อไม่น่าทำกับอีเช้าอย่างนี้เลย นางลืมตาลุกขึ้นนั่งสั่งลูกชายคนโตว่าไอ้เย็นขอน้ำให้ข้าหน่อยเผ็ดจะตายอยู่แล้ว นายเย็นกำลังจะลุกออกไปหาน้ำแต่ท่านพระครูห้ามไว้ ท่านบอกเขาว่าอย่าเพิ่งถ้าได้น้ำตอนนี้ผีจะไม่ยอมออกเดี๋ยวต้องให้หลวงพ่อเจรจากับผีก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะท่านต้องการจะดัดสันดานผี นางเช้าเห็นดังนั้นจึงต่อว่าท่านพระครูเป็นการใหญ่ ฉันไปทำอะไรให้หลวงพ่อหรือหลวงพ่อถึงทำกับฉันแบบนี้ อาตมาไม่ได้ทำโยมอาตมาทำผีต่างหากก็ผีมันเข้าโยมอาตมาก็จะช่วยไล่มันออกไปเห็นไหมพอให้กินยามันรีบออกเลย ทีหน้าทีหลังถ้ามันมาเข้าอีกก็เอายานี่กรอกปากมันนะหนูนะ ท่านหันไปบอกลูกๆของนางเช้าโอ้ยพอแล้วจ้าพอแล้วมันไม่เข้าอีกแล้วฉันรับรอง นางเช้าบอกเสียงลั่น แน่นะ ท่านพระครูย้ำแน่จ้ะ คนถูกผีปลอมรับคำหนักแน่น นางนึกในใจว่าต่อแต่นี้ไปถึงจะเสียไพ่มากแค่ไหนก็จะไม่ยอมทำเป็นผีเข้าอย่างเด็ดขาด เข็ดแล้วเข็ดเป็นตอนแมวเชียวละ ขอน้ำฉันกินหน่อยเถอะจ้าหลวงพ่อ นางอ้อนวอน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงสั่งให้นายเย็นไปนำน้ำมาให้มารดาดื่ม เพื่อนบ้านสองคนที่นั่งดูท่านพระครูไล่ผีเมื่อเห็นว่าผีออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงกล่าวลา หลวงพ่อครับผมเห็นจะต้องกราบลาดึกมากแล้วชักง่วง หนึ่งในสองพูดขึ้น คนทั้งสองกราบท่านพระครูสามครั้งแล้วพากันลุกออกมา ขอบใจมากนะที่ไปเป็นเพื่อน นายบ่ายขอบใจเพื่อนบ้านแล้วเหมือนจะนึกอะไรได้จึงบอกบุรุษทั้งสองว่า แล้วใครจะไปเป็นเพื่อนข้าส่งหลวงพ่อกลับวัดล่ะ ไม่ต้องไปส่งอาตมากลับเองได้ โยมสองคนไปเถอะอาตมาจะอยู่อีกสักพักแล้วค่อยกลับ เมื่อท่านพูดเช่นนี้เพื่อนบ้านสองคนจึงลงเรือนไป อาคันตุกะไปแล้วเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงพูดกับลูกๆของนางเช้าว่า เอาละพวกหนูๆพากันไปนอนได้แล้วหลวงพ่อจะดูแลแม่เขาให้ปลอดภัย ผีออกไปแล้ว ลูกชายหญิงทั้งห้าคนจึงลุกออกมาและต่างแยกย้ายกันไปนอน ท่านพระครูพูดกับนางเช้าว่า เอาละทีนี้อาตมาจะเทศโยมละ เห็นไหมนี่ยังไว้หน้าโยมนะถึงได้รอให้เพื่อนบ้านและลูกๆของโยมลุกออกไปเสียก่อน แต่โยมบ่ายต้องอยู่ฟังจะได้ช่วยกันอบรมสั่งสอนและฝึกนิสัยให้โยมเสียใหม่ คนถูกผีปลอมเข้านั่งฟังตาปริบๆสูดลมเข้าปากซีดซีดเพราะยังเผ็ดไม่หาย นี่โยมบ่ายรู้ไหมว่าผีอะไรมันมาเข้าโยมเช้า ท่านถามสามีคนถูกผีเข้า ผีอะไรครับหลวงพ่อ ผีการพนันโยมเช้าถูกผีการพนันเข้าสิง หนีเป็นเล่นไพ่ทุกวันวันไหนเล่นได้ผีไม่อาละวาดวันนี้เล่นเสียไปแยะเลยอาละวาดนานกว่าทุกวันโยมรู้ไว้ด้วย อ้ออย่างนี้นี่เองผมถึงว่าทำไมเงินทองมันถึงไม่ค่อยพอใช้เพราะมันเอาไปเล่นไพ่นี่เอง นายบ่ายโมโหโกรธา มองหน้าคนเป็นเมียอย่างจะกินเลือดกินเนื้อ หลวงพ่อเรื่องอะไรมายุให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันเป็นพระทำไมทำอย่างนี้ นางเช้าต่อว่าพลางสูดปากซีดซีด อาตมาไม่ได้ยุโยมอย่าเข้าใจผิดนี่อาตมาจะช่วยโยมนะช่วยไม่ให้โยมต้องตกนรกไงล่ะ ท่านพระครูชี้แจง โธ่หลวงพ่อนรกยังอยู่อีกไกลแล้วจะมีจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แน่ แต่ที่ใกล้ตัวนี่สิฉันยังวิตก รับรองพอหลวงพ่อลงเรือนไปไอ้บ่ายมันเตะฉันแน่ นางคาดการเมื่อเห็นสายตาท่าทางของสามี หลวงพ่อครับผมบอกตามตรงว่าผมเกลียดขี้หน้ามันเหลือเกินอีนี่มันหาความดีไม่ได้เลย คนเป็นสามีพูดอย่างแค้นใจ ไม่ดีแล้วมึงเอากูมาเป็นเมียทำไมแถมยังมีลูกหัวปีท้ายปีนี่ถ้ากูไม่ทำหมันป่านนี้มิเป็นโหลแล้วหรือ นางเช้าคุยอวดเสน่ห์ของตัว เอาละเอาละอย่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันต่อหน้าพระสงฆ์องค์เจ้า บาปกรรม รู้หรือเปล่า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงปราม เดี๋ยวเถอะมึงหลวงพ่อลงเรือนเมื่อไหร่มึงถูกกูเตะแน่คอยดูก็แล้วกัน นายบ่ายผูกอาฆาต ขอทีขอทีอาตมาขอบิณฑบาตเถอะการทำร้ายร่างกายกันไม่ใช่สิ่งดี คนเราไม่ใช่เดรัจฉานพูดจากันได้ เดรัจฉานมันพูดไม่ได้ถึงต้องใช้กำลังเข้าปะทะกัน โยมอยากเป็นอย่างนั้นหรือ ไม่อยากครับ คนตอบก้มหน้าดูพื้น มันซ้อมฉันประจำเลยแหละหลวงพ่อสงสัยจะเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเกิด นางเช้าถือโอกาสฟ้องและด่าสามีไปด้วย ก็โยมมันร้ายกาจนักนี่ปากคอยังกระตะไกโรงพยาบาลนี่อาตมาไม่ได้เข้าข้างโยมบ่ายนะ ท่านพระครูพูดอย่างเหลืออด ถึงว่าสิครับหลวงพ่อผมถึงได้เบื่อมันนักอยากจะทิ้งไปหาเมียใหม่ก็สงสารลูกๆเอาละเอาละเลิกพูดเลิกทะเลาะกันเสียทีต่อไปนี้ก็ทำตัวเสียใหม่นะโยมเช้า ส่วนโยมบ่ายก็ห้ามทำร้ายกันแบบนั้นค่อยๆพูดค่อยๆจากันเดี๋ยวอาตมาจะช่วยอบรมให้ แล้วท่านจึงพูดกับนางเช้าว่า โยมต้องปรับปรุงตัวเสียใหม่นะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกๆอีกหน่อยก็จะเป็นย่าคนยายคนแล้วอย่าให้ลูกหลานมาถอนงอกเอาได้ ประการแรกโยมต้องเลิกเล่นไพ่อย่างเด็ดขาด อาตมารู้ว่ามันทำยากเพราะคนที่ถูกผีการพนันเข้าสิงนั้นมักจะเลิกไม่ได้ นั่นสิจ้าหลวงพ่อ บอกตามตรงว่าฉันคงอกแตกตายแน่ๆหากไม่ได้เล่น บางวันฉันก็คิดจะเลิกแต่มันก็เลิกไม่ได้ขาไพ่เขามาตาม ทีนี้ถ้าเขามาตามก็บอกให้ไปหาอาตมาที่วัดนะไปตั้งวงกันที่วัดโน่น บอกเขาอย่างนี้นะแล้วโยมก็ควรจะไปอยู่วัดสักระยะหนึ่งไปอบรมจิตใจให้กิเลสตัณหามันเบาบางลงเสียบ้าง ทิดบ่ายเขาจะยอมให้ฉันไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ คราวนี้นางเปลี่ยนจากไอ้มาเป็นทิด โอ้ยเชิญเลยเชิญไปวันนี้พรุ่งนี้เลยถ้าไปแล้วจะทำให้แกดีขึ้น จะไปอยู่นานๆก็ได้ข้าไม่ว่าหรอก ช่วยดัดสันดานให้มันหน่อยนะครับหลวงพ่อ คนเป็นสามีถือโอกาสฝากฝัง ตกลงงั้นพรุ่งนี้โยมเตรียมข้าวของไปอยู่วัดได้ แล้วหันไปพูดกับนายบ่ายว่า แน่ใจนะว่าจะไม่ไปตามกลับมาประเดี๋ยวไม่ทันถึงสามวันก็จะไปบอกแม่อีหนูกลับบ้านเถอะลูกๆมันคิดถึงที่แท้ตัวเองนั่นแหละคิดถึงแต่เอาลูกบังหน้าอาตมาเห็นมาหลายรายแล้ว คงไม่หรอกครับหลวงพ่อผมกับลูกๆคงจะสบายขึ้นเพราะอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องถูกมันด่าตอนผีการพนันเข้า ต่อไปนี้ผีไม่เข้าแล้วจ้ะข้ารับรองได้ นางเช้ารีบบอกสามีด้วยยังแสบปากแสบคอไม่หาย ดีแล้วโยมต้องเลิกให้ได้นะเพราะการพนันมันเป็นอบายมุข อบายมุขคืออะไรจ้าหลวงพ่อ คือเหตุแห่งความเสื่อมหรือเหตุแห่งความฉิบหาย มีหกประการคือเสพสุราและของมึนเมาหนึ่งเที่ยวกลางคืนหนึ่งเที่ยวดูการละเล่นหนึ่งเล่นการพนันหนึ่งคบคนชั่วเป็นมิตรหนึ่งและเกียจคร้านการงานหนึ่ง ทั้งหกประการนี้หากใครประพฤติปฏิบัติบุคคลนั้นจะไม่ประสบกับความเจริญรุ่งเรือง ในกรณีของโยมก็เช่นกันขืนไม่เลิกเล่นไพ่รับรองวันหนึ่งต้องหมดเนื้อหมดตัว คนโบราณเขาสอนไว้ว่าโจรปล้นสิบครั้งก็ยังดีกว่าไฟไหม้เพราะบ้านและที่ดินยังเหลือ ไฟไหม้สิบครั้งก็ยังดีกว่าเล่นการพนันเพราะบ้านไหม้แต่ที่ดินยังอยู่แต่การพนันนั้นหมดทั้งบ้านทั้งที่ โยมเคยเห็นไหมที่เศรษฐีต้องกลายเป็นยาจกเพราะถูกผีการพนันเข้าสิง โยมอยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหม แต่ฉันไม่ใช่เศรษฐีนี่นา นางเช้าเถียงไปข้างๆคูๆ ฟังมันเถอะหลวงพ่อแล้วอย่างนี้จะไม่ให้ผมอยากเตะมันได้ยังไง นายบ่ายพูดอย่างหมั่นไส้เมียเต็มแก่ จริงๆนะโยมเช้าโยมนี่กวนโทสะเขาจริงๆนั่นแหละ อาตมาเองก็ชักเบื่อที่จะพูดกับโยมแล้ว ก็ในเมื่อเศรษฐียังหมดเนื้อหมดตัวแล้วคนที่ไม่ใช่เศรษฐีจะไม่แย่ยิ่งกว่าหรือ ยังจะมีหน้ามาเถียงอีก เอาเถอะจ้าฉันยอมแพ้ตกลงฉันจะเลิกเล่นไพ่อย่างเด็ดขาด แต่เรื่องไปอยู่วัดขอคิดดูก่อน อ้อแล้วที่หลวงพ่อบอกจะช่วยฉันไม่ให้ตกนรกน่ะ หลวงพ่อช่วยได้จริงๆหรือ แล้วนรกที่ว่ามันมีอยู่จริงๆใช่ไหม นางเช้าถามอย่างสนใจ อาตมาช่วยได้ก็แค่บอกทางให้ว่าทางนี้ไปนรกทางนี้ไปสวรรค์เมื่อรู้แล้วโยมจะเลือกไปนรกอาตมาก็ช่วยอะไรโยมไม่ได้ โยมต้องช่วยตัวเองทำกรรมแทนกันไม่ได้ แล้วนรกมันมีจริงๆอย่างที่คนเขาเชื่อกันหรือจ๊ะ นางถามอีก ถามอย่างนี้แปลว่าโยมไม่เชื่อใช่ไหม ก็เชื่อเหมือนกันแต่ไม่ค่อยมั่นใจนัก ถ้าโยมอยากมั่นใจก็ต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าตั้งใจปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังเมื่อบรรลุญาณที่สิบสามเมื่อไรเมื่อนั้นโยมก็จะไม่สงสัยเรื่องนรกสวรรค์อีกต่อไป ถ้าอยากรู้ก็ต้องลงมือพิสูจน์ด้วยตนเอง ญาณสิบสามคืออะไรจ๊ะ คือโคตรภูญาณใครปฏิบัติได้ถึงญาณนี้ก็จะเลิกสงสัยเรื่องการมีอยู่ของนรกสวรรค์ ถ้าบรรลุถึงญาณสิบหกก็จะได้เป็นพระอริยบุคคลระดับต้นที่เรียกว่าพระโสดาบัน เอาเถอะพูดไปโยมก็ไม่เข้าใจหรอก ของอย่างนี้ไม่อาจเข้าใจได้ด้วยคำพูดต้องลงมือปฏิบัติถึงจะเข้าใจ ถ้าโยมอยากพิสูจน์เรื่องนรกสวรรค์ก็ต้องปฏิบัติให้ได้ถึงญาณสิบสาม ไม่มีวิธีอื่นเลยหรือครับหลวงพ่อ คือรู้โดยวิธีอื่นนะจ๊ะ มีวิธีที่ว่านี้คือให้ลองตายดูถ้าอยากรู้ก็ลองตายเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ รับรองได้เห็นนรกแน่ โอ้ยไม่เอาหรอกหลวงพ่อฉันไม่กล้าลองกลัวมันจะตายจริงๆนางรีบปฏิเสธ ในเมื่อไม่กล้าลองแล้วจะรู้ได้ยังไงอยากรู้มันก็ต้องลองจริงไหมโยม ท่านถามนายบ่าย จริงครับ แต่สำหรับผมผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับหลวงพ่อเชื่อโดยไม่ต้องลอง ทำไมโยมถึงเชื่อล่ะ เพราะผมเชื่อพระพุทธเจ้านะครับที่เชื่อเพราะมั่นใจว่าท่านไม่ได้หลอกลวงท่านจะมาหลอกลวงเราเพื่อประโยชน์อะไรจริงไหมครับหลวงพ่อ แหมพูดเข้าทีนี่แหละเขาถึงเรียกว่าคนฉลาดหรือโยมเช้าว่ายังไง งั้นก็แปลว่าฉันโง่ใช่ไหม หลวงพ่อว่าฉันโง่ใช่ไหม ถามอย่างไม่พอใจ อันนี้โยมคิดเอาเอง เอาละจะตีสองแล้วอาตมาเห็นจะต้องกลับเสียที ท่านรู้โดยไม่ต้องดูนาฬิกา นายสมชายนั่งสับประงกอยู่ใกล้ๆ ได้ยินว่าท่านจะกลับก็ตาสว่าง อย่าลืมนะโยมเช้า เลิกเล่นไพ่แล้วโยมบ่ายก็เลิกทุบตีเมีย ท่านกำชับสองผัวเมีย แต่ถ้ามันยังขืนเล่นอีกล่ะครับหลวงพ่อจะให้ผมทำยังไง ก็ปรุงยาให้กินสิพริกขี้หนูโขกกับเกลือจะยากอะไร ท่านพระครูบอกเคล็ดลับในการปราบผีการพนัน นางเช้ารีบยืนยันด้วยเสียงหนักแน่นว่าเลิกจ้ะหลวงพ่อฉันเลิกเด็ดขาดทิดบายอย่าให้ฉันกินยานั่นอีกเลยฉันเข็ดแล้วจ้า ขากลับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงใช้เวลาเพียงยี่สิบนาทีก็ถึงวัด กระนั้นก็เป็นเวลาตีสองพอดี นายสมชายง่วงซะจนไม่อยากจะวิเคราะห์หาเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เขาจัดการปิดประตูกุฏิแล้วล้างมือล้างเท้าขึ้นนอน พอหัวถึงหมอนก็หลับเป็นตาย